กับรายการ Gluay jeng Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นข้อมูลในการเทรดทองคำ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มต้นกันที่กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ ก่อนเลยนะครับ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ นะครับ ก็มีการขายทองคำออกบ้างนะครับ ปัจจุบันถือกองทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามจุดแปด ตันนะครับ ก็มีการแบ่งขายออกเล็กน้อย แล้วก็คราวนี้เราก็มาดู ในส่วนของการดีเบตนะฮะที่จบไปแล้วเนี่ยผมขอทวนอีกรอบนึงนะฮะ คือการโต้กันดอกสุดท้ายเนี่ยทรัมป์กับไบเดนเนี่ยจบลงในเมื่อคืนก่อนโดย ที่ไม่ได้ส่งผลกับยีมีนัยยะอะไรแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็ไบเดนเนี่ยจวกทรัมป์เรื่องเป็นมิตรกับพวกอันธพาลเพิ่มศักยภาพนิวเคลียร์เกาหลีเหนือนะครับ ส่วนทรัมป์เนี่ยก็สร้างความชอบธรรมให้เกาหลีเหนือทำให้พวกเขามีขีปนาวุธเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนเฟดเนี่ยก็ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเร็วนะครับ ถ้าไบเดนชนะเลือกตั้งเนี่ยจากเดิมที่ประเมินว่าวิกฤตเศรษฐกิจร้ายแรงครั้งนี้เฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยอีกเลยสามปีนะครับ และคาดว่าจะไปขึ้นอีกครั้งในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ อาจจะล่นให้เป็น ให้เร็วขึ้นเป็น สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คราวนี้ เราก็มาดู ทองคำเนี่ยภาพใหญ่ๆเนี่ยผมมองแล้วว่าทองคำก็ยังอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับในการปรับฐานเนาะ หนึ่งแปดห้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และ สองพันห้าสิบ ก็ยังวนๆอยู่แถวนี้ยังไม่ไปไหนสักที แต่ว่ามันไซด์เวย์อยู่ทางด้านล่างนะฮะ ก็ยังไม่ทะลุ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ขึ้นไปยังไงนะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูในส่วนปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้กันบ้างนะครับปฏิทินเศรษฐกิจประจำวันนี้เนี่ยที่น่าสนใจมีตอนสามทุ่มนะครับยอดขายบ้านใหม่เนาะคาดการณ์ไว้ที่ หนึ่งพันยี่สิบห้า นะครับจากครั้งก่อนเนี่ยหนึ่งพันสิบเอ็ด ก็คือคาดการณ์ไว้ ดีขึ้นนะครับก็เขาอาจจะมีมุมมองทางด้านบวกกับตัวดอลลาร์นะฮะ ก็ต้องรอดูว่าสามทุ่มนั้นประกาศออกมาจะเป็นอย่างไร และคราวนี้เราก็มาดูเดี๋ยวผมขอดูข่าวอีกแป๊บหนึ่ง ว่าข่าวตัวไหนน่าสนใจ โอเค คร่าวๆก็ยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะฮะเรื่องโควิดก็ยังมีการแพร่ระบาดอย่างอย่างต่อเนื่องนะครับในอเมริกาเนาะคราวนี้เราก็มาดูในส่วนกราฟทองคำรายวันกราฟทองคำรายวันก็ยังเป็น uptrend นะครับ ลงมา test trend line แล้วก็ดีดขึ้นได้ตลอดนะครับเนี่ยลงมา test กี่ครั้งก็ดีดขึ้นได้ตลอดนะฮะภาพระยะรายวันก็ยังเป็น uptrend อยู่ดีนะฮะ ก็ปัจจุบันนะตอนนี้ช่วงเวลาสักประมาณหกโมงครึ่งเนี่ยตอนนี้ทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับก็ ยังคงเป็น uptrend เหมือนเดิม ก็วันนี้ราคาทองคำขึ้นไปทำราคาสูงสุดได้ที่ หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าจุดสี่ นะครับและราคาต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวผมลองตีไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเผื่อกรอบ ในการเล่นสั้นวันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงสีม่วงจะได้ดูง่ายๆสีม่วง ก็วันนี้ขึ้นไปอ้าวเดี๋ยว ตีอีกเส้นหนึ่ง โอเค หนึ่งพันเก้าร้อยห้า วางไว้คร่าวๆเลยโอ้โหแทบมองไม่เห็น โอเคเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนเราค่อยมากำหนดกรอบอีกทีตอน จังหวะเราจะทำกรอบสั้นเนาะ โอ เคเส้นนี้ก็ลบไม่ได้ใช้ ครับทองคำก็ยังคงเป็น uptrend นะค่าที่เราจะต้องดูเนี่ยก็มีผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปี เห็นไหมครับผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐสิบปีก็มีการ rebound ขึ้นไปแต่ก็มีย่อมาสองวันแล้วเนาะก็ยังไม่สามารถทะลุหรือว่าขึ้นไป test แนวต้านด้านบนที่ ศูนย์จุดเก้าหกสาม ได้นะครับ ก็ยังออกด้านข้างอยู่ดีเนาะแต่ก็ยังไม่ได้หลุดกรอบจนเสียทรงอะไรนะครับออกด้านข้าง sideway นะครับ คราวนี้เราก็มาดูในส่วนของตัว Dollar Index Dollar Index เนี่ยอันนี้อันนี้ผมตีกรอบนะครับในการดูระยะสั้นเนาะ ประกอบกับการเล่นทองอันนี้ใครจะเอาไป apply ก็แล้วแต่นะครับ ก็ ในส่วนของตัว Dollar Index เนี่ย ไหลลงมาก็คือเหมือนเดิมเลยครับลงมา test แนวรับที่ประมาณสัก เก้าสิบสองจุดห้า ไม่หลุดนะครับแล้วก็ สามารถดีดตัวขึ้นมาได้แต่ว่าก็ยังไม่ไปไหนครับยังทรงออกด้านข้างเนาะดูเฉพาะแท่งเทียนนะยังออกด้านข้างครับ low ที่อยู่ที่เก้าสิบเอ่อ low ของเขาเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับต้องรอดูว่าจะยืนไหวไหมหรือสามารถจะดันกรอบตัวเองขึ้นไปตาม trend line นะครับแนวที่ตีทะแยงขึ้นเนาะว่าจะดันขึ้นไปได้ไหม จะ break high เดิมได้ไหมที่ เก้าสิบสี่จุดห้า นะครับถ้าเกิดตัว Dollar Index นั้นสามารถเบรกกรอบตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับทองคำก็จะลงได้อีกนะครับ ก็อาจจะลงไปแถวๆโซนประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ อีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะทะลุไปที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แถวนั้นได้เลยนะครับถ้าเกิดตัว Dollar Index ยังดีดขึ้นได้นะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดู ในส่วนของการเล่นทองคำระยะสั้นกันบ้างวันนี้นะครับ ทองคำระยะสั้นนะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนไปทำเป็นหนึ่งชั่วโมงก่อน ทองคำระยะสั้น ราคาสูงสุดวันนี้ที่ทำได้คือ หนึ่งพัน เก้าร้อยห้า นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยห้า ประมาณนี้ทำราคาต่ำสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ ประมาณนี้เลย ก็สำหรับแผนในการเล่นสั้นของผมวันนี้นะผมมองว่า ผมมองว่าราคาทองคำเนี่ย ถ้าเกิดจะ sell นะครับถ้าเกิดจะ sell ผมคิดว่าควรจะไปรอรับ sell โซนประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับเป็นโซนที่น่า sell มากกว่านะครับ ก็ต้องรอดูว่าจะจะทะลุขึ้นไปได้ไหมโซนที่น่า sell คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบถึงหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ครับแล้วก็ stop loss หากราคานั้นทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ขึ้นไปนะครับยอมเสียส่วนต่าง ห้า เหรียญเนาะนะครับเป้าในการ take profit ฝั่ง sell นะครับผมคิดว่าน่าจะ take ประมาณสัก เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ครับนี่เป้าในการ take profit ฝั่ง sell นะครับอันนี้ก็วันนี้ volume น้อยๆครับเล่นสั้นๆแคบๆส่วนผู้เล่นฝั่ง buy นะครับผู้เล่นฝั่ง buy ควรจะมารอรับของโซนประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ stop loss หากราคานั้นหลุด หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ลงไป นะครับรับ buy หนึ่งแปดเก้าห้า หนึ่งพันเก้าร้อย stop loss หันหลุด หนึ่งแปดเก้าศูนย์ ส่วนเป้าในการ take profit ฝั่ง buy เนี่ยผมก็มองแค่โซนประมาณสัก เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า นะครับ วันนี้ก็มองกรอบสวิงนะครับ กรอบสวิงออกด้านข้าง sideway ก็ยังไม่ไปไหนเนาะ ก็ยังเล่นอยู่ในกรอบโซนประมาณนี้จนกว่าจะมี เรื่องการเลือกตั้งชัดเจนหรือเกี่ยวกับทรัมป์หรือเรื่องโควิดเนี่ย เพราะว่าตอนนี้โควิดมันก็ยังติดเพิ่มตลอด แต่ว่าราคาทองก็ มันก็ไม่ได้ดีดตัวขึ้นรุนแรงอะไรนะฮะ ก็ต้องรอดูว่า วันนี้ประกาศสามทุ่มเนี่ยจะเป็นยังไงมั่ง จะมีผลกับตัว dollar index ไหม และตัว dollar index นั้นถ้าเกิดมีการดีดขึ้นเนี่ยตามคาดการณ์ที่เขามองเป็นด้านบวกเนี่ย ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำนั้นย่อตัวลงนะครับ ก็ต้องรอดูว่าจังหวะที่เราจะเข้า sell เนี่ย เราควรจะเข้าโซนใกล้ๆแนวต้านสักโซนประมาณสักหนึ่งพันเก้าร้อยสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เขาจะเป็นโซนที่เราได้เปรียบมากกว่านะครับ ก็สำหรับแผนในการเทรดสั้นๆ ก็วันนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับ วันจันทร์ volume น้อยๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ รายการนี้นะครับ ไม่ใช่รายการที่ชักชวนใครมาลงทุนนะครับ เทรดกำไรก็เป็นของท่านขาดทุนก็เป็นของท่านนะครับ ก็อย่าลืมครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนทุกครั้งเสมอนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านวันนี้โชคดีนะครับ ได้กำไรพอร์ตฟ้าทุกคนนะครับ ยังไงวันพรุ่งนี้ก็มาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ